สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องโปรเจกต์จบนะครับ มีคนเนี่ยถามเยอะมากโอ้โห add ไลน์มาแบบเยอะมากวันละ5 ถึง 10 คนอ่ะถามว่าทำโปรเจกต์อะไรดี ทำโปรเจกต์อันนั้นได้ไหมอันนี้ได้ไหมทำโปรเจกต์แบบไหนโปรเจกต์นี้ใช้อะไรทำ นะครับ อันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องโปรเจกต์จบนะครับโปรเจกต์จบเนี่ยเป็นอะไรที่ เป็น ไม้เบื่อไม้เมานะครับของเด็ก กำลังจะจบนะครับ ปวช3ปวส2หรือว่าปตรีปโทหรือปเอกนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็จะมีเด็กมต้นมปลายด้วยครับ เดี๋ยวนี้เริ่มมีแล้ว ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับ ก่อนจะพูดถึงเรื่องโปรเจกต์เนี่ยจะพูดถึงเรื่องยุคสมัยก่อน ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับ โลกมันไปไว นะครับ แต่เด็กรุ่นใหม่เนี่ย พูดว่าตัวเองเป็นเด็กรุ่นใหม่ แต่ตัวเองอะ ไม่เคย ไปติดตามอะไรที่เป็นใหม่ๆ ก็คือพูดง่าย เรียนอะไรจากอาจารย์มาก็รู้เท่านั้นกลับบ้านกินข้าวนอนดู Netflix ดูหนัง เล่น Twitter เล่น Facebook เล่นเกมไปเรื่อยครับ ไม่ได้ศึกษาอะไรเพิ่มเติมนะครับ การศึกษาเดี๋ยวนี้นะครับที่เป็นโปรเจกต์จบนะครับ ที่เป็นด้านคอมพิวเตอร์เนี่ย ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเด็กคอมพิวเตอร์เนี่ยแหละ เกี่ยวกับไอทีเนี่ยครับที่ทำโปรเจกต์จบแล้วมีปัญหาเยอะ เพราะว่าโลกมันไปไว ไอทีมันไปไวโปรเจกต์จบมันก็เลยยากขึ้นเรื่อยๆ แต่ เราไม่ได้หมุนตามโลกนึกออกไหมไม่หมุนตามโลก อาจารย์เขาก็สั่งโปรเจกต์ยากๆมา บางทีโปรเจกต์บางอย่างอาจารย์ก็ยังไม่เคยสอน ก็ไม่แปลกนะครับ คนที่ เขียนโปรแกรมเก่งๆเนี่ยเชื่อได้ว่าอาจารย์ก็ไม่ได้สอนเหมือนกัน นะครับ อาจารย์ก็ไม่ได้สอนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรเจกต์จบเนี่ยก็เป็นอะไรที่ ยากลำบากนะครับ ยากลำบากต้องศึกษา คือว่าคุณเรียนคอมมาคุณก็ต้องศึกษาด้านคอมอะไรประมาณนี้ คราวนี้มาพูดถึงโปรเจกต์จบนะครับ โปรเจกต์จบเนี่ย จะทำอะไรนะครับทำแบบไหนขั้นตอนยังไงนะครับ ไม่ใช่ว่าไปเสนออาจารย์มั่วๆ คุณจะทำโปรเจกต์แบบนี้ แต่จริงๆแล้วคุณทำไม่ได้ แล้วคุณก็ไปจ้างทำแล้วก็เป็นแพง นะครับ ถ้าจะทำโปรเจกต์จริงๆเนี่ยผมว่าแนะนำให้ปรึกษาคนที่รู้ นะครับ คนที่รู้คนที่เคยทำมาก่อนไปปรึกษาเขานะครับ ว่ามันทำอะไรยังไงนะครับ ขั้นตอนหัวข้อต่อมาครับก็คือการคิดหัวข้อโปรเจกต์นะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือการคิดหัวข้อโปรเจกต์ ก็คิดมาเลยครับ หัวข้อโปรเจกต์จะทำอะไร ให้ไปดูเยอะๆนะครับ โอ้ยไปดูเป็น10คลิป20คลิป100คลิปเลยนะครับ ของโปรเจกต์ที่เขาอยู่ใน YouTube หรือว่าใน Google search หานะครับ ดูเยอะๆ ดูเยอะๆ แล้วก็ลองทำคร่าวๆนะครับ ว่ามันทำอะไร มันทำยังไง แล้วลองดูมันทำได้จริงๆหรือเปล่า แล้วเราทำได้ไหม หรือทำไม่ได้ไปหาคนสอนปรึกษาคนจ้างอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ต้องดูด้วยว่าเราทำเองพอได้ไหม นะครับ ก็ลองดู แล้วก็ศึกษาดูก่อน ไม่ใช่มาถึงจวนตัวแล้วมาหา คนสอนหาคนทำบอกเลยว่าโปรเจกต์มันสอนยากนะครับ โปรเจกต์มันคือคุณเรียนมาทั้งเทอม แล้วคุณต้องมานั่งคุณเรียนมาทั้งปีอ่ะ 2-3 ปีอ่ะ แล้วคุณต้องมาทำ แล้วคุณจะให้มาทำภายในวันเดียว2วันเดือนเดียวเนี่ยมันไม่ใช่ใครจะสอนได้นะครับ โปรเจกต์มันสอนกันไม่ได้นะครับ ถ้าสอนเนี่ยก็คงแพงอ่ะคุณก็เอาค่าเทอมที่เรียนมาเนี่ย 4-5 เทอมเนี่ย เป็นหมื่นเป็นแสนอ่ะเอามาจ้างเลย อันนั้นอ่ะมีคนสอนแน่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีใครสอนนะครับส่วนใหญ่ก็ อาจจะ แนะนำแนะแนวนะครับแทนดูว่าจ้างทำอะไรก็ว่ากันไปนะครับ คราวนี้การคิดหัวข้อโปรเจกต์เนี่ยเราก็ต้องไปดูเยอะๆนะครับว่ามันทำยังไงนะครับทำอะไร ส่วนต่อมานะครับส่วนสุดท้ายและ กำหนดขอบเขตแค่นั้นเองโปรเจกต์ไม่มีอะไรยาก มีขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากคิดมาว่าจะทำอะไร เสนออาจารย์อาจารย์ให้ผ่าน ก่อนที่เสนอก็ต้องดูขอบเขตก่อนว่าทำอะไร ขอบเขตนี่คืออะไรก็คือใคร ทำอะไรที่ไหนยังไงนะครับคือขอบเขต มีใครบ้างมีแอดมินมี user มีใครอีกมีนั่นมีนี่ แอดมินทำอะไรได้บ้างแอดมินเพิ่มลบแก้ไขได้ แอดมินลบสมาชิก ลบเพิ่ม เพิ่มลบแก้ไขสมาชิกได้แอดมิน ประกาศข่าวได้แอดมินทำอะไรได้แอดมินจองรถได้ user ทำอะไรได้บ้างต้องสมัครสมาชิกไหมหรือว่าให้แอดมินมีคนเพิ่มสมัครสมาชิก อัปโหลดไฟล์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับคุณต้องกำหนดขอบเขตให้ชัดเจนทั้งหมด นะครับ โปรเจกต์จบเนี่ย ผมก็พูดคร่าวๆเพียงเท่านี้ไม่รู้จะพูดยังไง คือโปรเจกต์จบแบบมันเป็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเรียนมานะครับ แล้วก็ ลองดูพิจารณาให้รอบคอบนะครับ ก่อนจะทำโปรเจกต์หรือว่าจะปรึกษาเรื่องโปรเจกต์นะครับ อันนี้ก็สรุปให้คร่าวๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่คนมาถามมากที่สุดคือพี่ ทำไมทำโปรเจกต์ เอาบอกว่าทำโปรเจกต์พี่ทำโปรเจกต์มีอยู่แล้ว ทำไมทำต่อที่จากที่มีอยู่แล้วไม่ได้ทำใหม่ดีกว่า โปรเจกต์ที่ทำง่ายกว่าก็คือการทำใหม่ทำง่ายกว่านะครับ โปรเจกต์เนี่ยทำใหม่ทำง่ายกว่า เพราะว่ามีของเก่าอยู่แล้ว คือคนทำเนี่ย ไม่ได้ทำเองนึกออกปะต้องมานั่งหรือ ต้องมานั่งค้นหาโค้ดอะไรอย่างเงี้ย พี่อีกอย่างหนึ่งคล้ายๆกันก็คือพี่มีงานอยู่แล้ว เอามารื้อแปลงทำใหม่ แพงกว่านะแพงกว่า งานที่เอามารื้อทำใหม่เนี่ยแพงกว่าเพราะว่าอะไร เหมือนทำจมูกอะ สร้างบ้านอะ ทำจมูกอะแพงกว่าทำใหม่ ทำอยู่แล้วอะแล้วมานั่งทำใหม่อะแพงกว่า เพราะเขาต้องมานั่งแก้ บ้านเนี่ยจะทุบทำใหม่ ทำใหม่ถูกกว่าเพราะอะไรต้องมานั่งเสียค่าทุบไง คราวนี้พอจะเข้าใจดีอย่างนะครับว่าทำไมมันถึงแพงกว่า ก็สรุปคร่าวๆเรื่องเกี่ยวกับโปรเจกต์จบนะครับที่ถามกันมาเยอะๆนะครับ ว่าหัวข้อต้องคิดยังไงอะไรยังไงเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่นานาจิตตังนะครับก็คือต้องหาความรู้ก็คิดเอาเองแล้วก็ไปดูกันเยอะๆนะครับ